สวัสดีครับทุกคนกินกับตู่วันนี้จะพา มาทำต้มไส้อ่อนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อทำการล้างไส้ก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะขยำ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  ขยำให้เข้ากัน แล้วจากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าออกก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับ ขั้นตอนต่อมาผมก็จะใส่แป้งมันเพื่อล้างไส้อีกรอบนะครับ แป้งมันนี่ก็จะช่วยดูดซับ เมือกของไส้หมูได้ดีนะครับ จากนั้นผมก็จะตั้งน้ำทิ้งไว้นะครับ พอน้ำเดือดผมก็จะเอาไส้หมูที่เราล้างเตรียมไว้เอามาต้มรอนะครับ จากนั้นผมก็จะมาตำน้ำจิ้มนะครับ ขั้นแรกผมจะใช้รากผักชีตำให้ละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใส่พริกลงไปก่อนแล้วก็ตำอีกรอบนะครับ วันนี้แฟนมาโชว์ฝีมือให้กินนะครับ รสชาติเด็ดมากเลย ตำไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ตำพริกง่ายไม่กระเด็นออกมานะครับ ตำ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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกแหลก จากนั้นใส่กระเทียมลงไปนะครับ ก็ตำตำตำไปอีกตำตำ ระหว่าง ต้มไส้หมูนะครับ ก็จะช้อนฟองออกไปด้วยนะครับ เมื่อตำเสร็จผมจะปรุงรสด้วยชูรสนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ คนคนไปเรื่อย พอคนเข้ากันเสร็จก็ชิมนะครับ พอชิมได้ก็ตักขึ้นถ้วยเลย จากนั้นผมจะโรยด้วยผักชีนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ น้ำจิ้มเสร็จก็มารอไส้หมูกันต่อเลยนะครับ รอจนกว่าไส้หมูมันจะเปื่อยนะ มาครับทุกคนมาชิมไส้หมูกันครับทุกคน สุดยอดมากครับทุกคน